สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวดีๆ มาบอกมากล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแล้วว่า ช่วงนี้คงจะยิ้มกันได้ เพราะว่ากยท.ก็ได้มั่นใจแล้วว่าราคายางพุ่งทะลุเกิน 65 บาทไปแล้วนั่นเอง รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราก็มาพบมาฟังกับน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็มาจับตาราคายางพาราแตะกิโลกรัมละ 67 บาท สูงสุดในรอบ 3 ปีอีกแล้วนะคะสำหรับกยท.มั่นใจราคาพุ่งทะลุกิโลกรัมละ 65 บาท คาดว่าจะแตะกิโลกรัมละ 67 บาทในเร็วๆนี้ หลังความต้องการใช้ในจีนเพิ่มมากขึ้นทำราคาล่วงหน้าโตเป็นบวกสะท้อนดีมานด์ พุ่งสต็อกยางลดนะคะ ขณะน้ำยางส่งออกตลาดน้อย หลังฝนตกมากในภาคใต้ มาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ นายณกรณ์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้เผยว่าเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี จะเป็นช่วงที่ราคายางพาราจะออกสู่ตลาดมากที่สุด 10% ของปริมาณน้ำยางที่ผลิตได้ในแต่ละปีนะคะ เนื่องจากมีการระบาดของโควิด -19 ทำให้ขาดแคลนแรงงานกรีด ในขณะที่ภาคใต้มีฝนตกชุกกว่าทุกปี ส่งผลให้ปริมาณน้ำยางออกสู่ตลาดน้อย ในขณะที่ความต้องการใช้ยางนะคะ เริ่มมีมากขึ้น ทั้งการผลิตถุงมือยางและอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เริ่มฟื้นตัวแล้วค่ะ ดังนั้นราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 เมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ตลาดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช เพิ่มขึ้นไปอยู่ที่กิโลกรัมละ 65 บาท หรือว่าเฉลี่ยรวมนะคะ กับตลาดสงขลาแล้วราคายางแผ่นรมควัน ปิดตลาดที่กิโลกรัมละ 64 บาท 97 สตางค์นะคะ และคาดการณ์ว่ายังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เฉลี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 2 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับราคาที่ประกันรายได้นะคะ หรือว่าประกันที่รัฐบาลตั้งไว้ ส่วนราคายางแผ่นดิบกิโลกรัมละ 59 บาท 59 สตางค์ค่ะ น้ำยางสด 100 DRC 100% กิโลกรัมละ 59 บาท และยางก้อนถ้วย DRC 50% กิโลกรัมละ 43 บาท ถือว่าเป็นราคายางที่สูงสุดในรอบ 3 ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นราคายางนะคะ ก็คือปัจจุบันนี้ราคายางก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็เป็นที่น่าพอใจนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับราคานี้ แต่ยังไงก็เอาใจช่วยทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ ทั้งภาคใต้และก็ภาคอีสานตอนนี้ก็ เริ่มฝนก็เริ่มที่จะลดลงแล้วเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งราคายางที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ